สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ร้าน Comic Store นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ThxCom ด้วย ผม Ice ThxCom Mix วันนี้พาดูเมนบอร์ดตัวใหม่เป็น segment ใหม่ อาจจะออกมาสักระยะหนึ่งครับ ไม่ได้ออกใหม่สดๆ แต่ว่าเพิ่งออกได้ไม่นาน จาก ASRock เป็นบอร์ดที่ ต้องเรียกได้ว่าราคาถูกลงเยอะ ถ้าเทียบกับพวกตระกูล เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ อี หรือ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ เพราะนี่คือ บี หกห้าศูนย์ และเป็นไซส์ไมโคร สำหรับชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้คือ ASRock บี หกห้าศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี slash เอ็ม ดอท ทู แน่นอนมีคำว่า M มันคือไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ แล้วบอร์ดตัวนี้ราคาเพียงแค่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ หน้าตาเป็นยังไง สเปค ฟีเจอร์ฟังก์ชัน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูพร้อมๆกัน มาในกล่องที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ไซส์ไมโครนี่ไม่มีอะไรเยอะแยะ ของแถมที่อยู่ในกล่อง สาย SATA หนึ่งคู่ เป็นสายดำหัวดำ User Manual หนึ่งเล่ม แล้วก็ตามสไตล์ ASRock ครับ เขาจะแยก หัวน็อตหรือว่าสกรูตัวเล็กๆสำหรับยึด เอ็ม ดอท ทู มาให้ สำหรับบอร์ดตัวนี้ให้มาทั้งหมด สอง ตัว เท่านี้เลยนะฮะ สำหรับ Accessory Bundle น้อย แต่ก็พอต่อการใช้งานไม่ได้ไม่ได้เป็นบอร์ดที่หวือหวา เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นต้องมีของแถมอะไรเยอะ นี่ครับ ง่ายๆ บ้านๆ ผมชอบนะ feel เนี่ยชอบเวลาประกอบเครื่องที่เป็นโทนสีดำแล้วไม่มีไฟอ่ะ มันจะออกมาสวย นะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับ บอร์ดนี้คือไซส์ M เป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ เท่านี้เลย ใส่กับเคส เอ ที เอ็กซ์ ได้ ใส่กับเคส Micro ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปใส่กับเคสที่เป็น Mini ไอ ที เอ็กซ์ Small Form Factor ไม่ได้ ไม่แนะนำ หรือถ้าเกิดเป็นเคสเล็กๆจริงๆ ก็อาจจะมีบางรุ่นครับ ที่สามารถจะบีบและให้ใส่บอร์ดไมโครได้ แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดี นะฮะ เพราะฉะนั้นควรจะใส่ให้ตรงกับสเปคของมันก็คือเป็นไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ น่าจะสวยแล้วก็เหมาะสมกว่า อ่ะ ดูกัน พื้นฐานเลยคือ พี ซี บี สีดำ cover heatsink ชุดภาคจ่ายไฟต่างๆ ชิปเซ็ตเป็นสีดำทั้งหมด ปลั๊กพอร์ตต่างๆ เป็นสีดำล้วน อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดไปทำเครื่องประกอบกับอ่ะการ์ดจอดำไม่มีไฟ แรมดำไม่มีไฟ เคสดำ sink ดำ ทุกอย่างดำหมด จะดูสวยลงตัว แต่ ตรงนี้ครับ มันจะมี silk screen ที่เป็นสีออกเทาๆ เป็นลวดลายเข้ามาเติมบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนน่าเกลียด กำลังดี เอาง่ายๆว่ากำลังดี ชุดภาคจ่ายไฟเป็นแบบ แปดบวกสอง บวกหนึ่ง นะครับสำหรับ ซี พี ยู ถามว่าเหมาะกับ ซี พี ยู ตัวไหนบ้าง อ่ะ แน่นอนแหละ ถ้าเกิดว่าเอาให้มันเหมาะเหม็งเลย ผมแนะนำว่าจับคู่กับ ซี พี ยู ที่เป็น AMD Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ หรือถ้าเกิดจะมากกว่านั้น นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย ได้ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดคุณจะไปเล่น เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ผมไม่แนะนำละ ไม่แนะนำแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิด เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ส่วนใหญ่จะต้อง ใช้เยอะกว่านี้สำหรับชุดภาคจ่ายไฟ แล้วในส่วนของสล็อตแรมนะครับ บอร์ดตัวนี้ ถือว่าเป็นข้อด้อยเลยก็ได้ แต่เพื่อลดต้นทุนเพื่อทำให้ราคาเมนบอร์ดมันถูก สล็อตแรมของบอร์ดรุ่นนี้จึงมีมาแค่สองสล็อต สองสล็อตนี้ยังมีข้อดีครับ ด้วยความที่เป็น AMD Gen ล่าสุด มันสามารถ maximum นะ maximum capacity ของแรมที่ใส่ได้คือ หกสิบสี่ กิก ก็คือแถวละ สามสิบสอง กิกนะครับ ที่ใส่ได้แบบ maximum หรือว่าสูงสุด เพราะฉะนั้นเวลาจะใส่แรมกับบอร์ดตัวนี้รุ่นนี้เนี่ย ให้คิดดีๆตั้งแต่แรกว่าคุณจะเล่นแรมทั้งเครื่องเนี่ยกี่กิก บางคนบอกอ่ะสิบหกกิกพอก็ได้ครับ เพราะแรม ดี ดี อาร์ ห้า ตอนนี้ สิบหกกิกอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆก็มีแหละ สามพัน กลางๆก็มีแหละ หรือถ้าเป็นแถวละ สิบหก คูณสอง ห้าพัน กว่าบาทก็ซื้อได้แหละ ในส่วนของ bus นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า ผมแนะนำกับบอร์ดรุ่นนี้กับ ซี พี ยู AMD ห้าพันสองร้อย ได้สบายอยู่แหละ ห้าพันหกร้อย ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะเล่น หกพัน หกพัน up เนี่ย ต้องดู ซี พี ยู คุณด้วย ต้องดูแรมคุณด้วย แต่ถ้าเกิดเอาพื้นฐานปกติใช้งานทั่วๆไปแล้วไม่อยากเกิดปัญหานะครับ ห้าพันสองร้อย ห้าพันหกร้อย จะ สิบหก กิก หรือจะ สามสิบสอง กิก ได้หมด แต่ maximum สำหรับบอร์ดตัวนี้คือ หกสิบสี่ กิก บอร์ด ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ ใส่แรม หกสิบสี่ กิก ได้ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ แต่ติดตรงที่ว่าต้องตัดสินใจตั้งแต่แรกให้ดี เพราะมันใส่ได้แค่สองสล็อตเท่านั้นเอง ทีนี้สล็อต เอ็ม ดอท ทู ครับ ตัวนี้ สำหรับสล็อตบน สล็อตหลักที่อยู่เหนือการ์ดจอใต้ ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Blazing เอ็ม ดอท ทู ASRock ตั้งชื่อใหม่อีกแล้ว จากเดิมที่เป็น Hyper เอ็ม ดอท ทู Blazing มีอะไร Blazing คือ Support เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ที่เป็น พี ซี ไอ อี Gen ห้า เท่านั้น นะครับ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าสล็อตล่างเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม ดอท ทู ยังคงเป็น Hyper อยู่ก็คือใส่ Gen สี่ ได้ใส่ Gen สาม ได้ มีเท่านี้มีสองสล็อตส่วน เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi นี้เอาไว้ใส่การ์ด Wi-Fi internal หาซื้อได้ครับ สองถึงสามร้อย บาท มาพร้อมเสาได้เลย มีไหมข้างหลัง เออ นี่ไง ASRock ชอบทำมาแบบนี้ครับ ไอ้ฝาปิดด้านหลังเนี่ย เขาจะเผื่อหัวเสามาด้วย หัวเสา Wi-Fi นี่แหละนะจ๊ะอ่ะทีนี้ครับ หัว พี ดับเบิลยู เอ็ม บอร์ดไมโครมักจะมีไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ก็เช่นกัน พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็น สี่ pin นะครับ หนึ่งหัว สอง หัวอยู่ตรงนี้เหนือสล็อตแรมสองหัวนะครับ ด้านข้างไม่มีครับสำหรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม มีอีกทีเลยคือด้านล่าง อีก สอง หัว รวมทั้งหมดเป็น สี่ หัว ช่วงนี้ไม่มี ช่วงนี้ไม่มี ทั้งหมด สี่ หัวนะครับ เลือกใช้กันให้ดี หรือใครจะไปต่อสาย Y cable เพื่อเพิ่ม หัวพัดลม พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ได้แล้วแต่สะดวก เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายครับ Shopee ก็มี เออ นั่นแหละ แอปส้มนั่นแหละ หาเอาเองนะครับ ถัดมา อ่ะ ดูตรงนี้ครับ Type C หน้าเคส internal มี สามจุดศูนย์ สอง หัว SATA อีก สี่ หัว เท่านี้เลย เรียกได้ว่าครบถ้วนต่อการใช้งาน ด้านหลังครับ ตรงเนี้ย ฝา Back Panel ติดตั้งมาแล้ว และข้อดีคือมีเสา ยึดน็อต มาทั้งหมด สอง เสาด้วยกัน ก็คือทำให้ไอเนี้ยมันแข็งแรงมากกว่าเดิม มันไม่โยก มันไม่พับ มันไม่หัก มันไม่งอ นะครับอ่ะด้านหลังครับ DisplayPort Output เอช ดี เอ็ม ไอ Output รู สอง รูนี้อย่างที่ผมบอกที่มันว่างไว้ก็คือรอหัวเสา Wi-Fi แต่การ์ดคุณต้องไปซื้อเพิ่มเอง สวิตช์ BIOS Flashback นะครับหนึ่ง Flashback โดยไม่ต้องเปิดเครื่อง นะครับ คู่มือมีบอกไปหาดูเอา ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ ช่อง ไอ้ตรงสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ที่เขาวงสีเทาๆไว้เนี่ย เอาไว้ใช้คู่กับ BIOS Flashback ก็คือคุณทำไฟล์ BIOS มาเรียบร้อยเลยใส่ ยู เอส บี เสร็จปุ๊บคุณมาเสียบตรงนี้ เปิด Power Supply แล้วคุณก็กด ห้า วิ นะครับ รอแค่นั้นเอง Type C มีมาให้ด้วย นะครับหนึ่งหัว แล้วก็ สามจุดศูนย์ อีก สอง ช่อง ข้างบน LAN ไม่ใช่หนึ่งกิกแล้ว หลังๆ มานี้จะเปลี่ยนเป็น สองจุดห้า กิกทั้งหมดแล้ว นะครับ บ้านเราจะใช้เน็ตเท่าไหร่ก็ดูกันเอาเองแต่ LAN ปัจจุบันส่วนใหญ่นะ หลังเมนบอร์ดจะเป็น สองจุดห้า กิก แล้วก็ sound output ครับ เป็น สาม หัว แต่ support เจ็ดจุดหนึ่ง Channel อยู่ที่ลำโพงคุณด้วยนะครับ ทุกวันนี้ยังมีคนใช้อยู่ไหมอะ ชุดซาวชุดลำโพงที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง ผมว่าน้อยลงเยอะนะ เดี๋ยวนี้คนหันมาฟัง สองจุดศูนย์ สองจุดหนึ่ง กันเยอะมาก บางคนใช้แค่หูฟังด้วยซ้ำไป ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆ เรียบๆ และนี่คือ ASRock บี หก ห้า ศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี เอ็ม ทู อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะฝาก ผมจะลองคำนวณให้คร่าวๆ บอร์ดตัวนี้ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ นี่นะครับ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ สำหรับเมนบอร์ดนะ บวก ซี พี ยู เอาตัวกลางแล้วกัน ของ เอ เอ็ม ดี เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ Ryzen ห้า ตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เราบวกเข้าไป บวก เก้าพันเก้าร้อย และผมหยิบแรมมาหนึ่งชุด อ่าไปแรมตัวนี้แล้วกัน Patriot Viper Venom ดี ดี อาร์ ห้า มีคนหัวเราะ กูได้ยิน แปดคูณสอง บัตห้าพันสอง ราคาถูกครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ สามอย่างนี้ทั้งหมดรวมกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบ ตีกลมๆ หมื่นเก้าพัน ได้สามอย่างถามว่าถูกไหม มันก็ยังไม่ได้ถูก แต่มัน save cost หรือว่าประหยัด ไปจากเดิม ถ้าเกิดเรานับว่า เอ เอ็ม ดี เปิดตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ดพัน มา สามอย่าง หมื่นเก้าพัน ครับ ลองคิดดูเองว่า ชอบไหม ถูกใจไหม แต่ผมจะบอกแค่ว่า เมนบอร์ดเนี่ย ที่มา support ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ดพัน Series แม่งถูกลงเยอะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชิป หกเจ็ดศูนย์ หรือ หกเจ็ดศูนย์ อี ก็เถอะ มันเป็น บี หกห้าศูนย์ จริง มันเป็นชิปเซ็ตประหยัด ราคามันเลยถูกได้ลงกว่านี้ นะถูกลงกว่าเมื่อก่อน พูดผิด แรม ดี ดี อาร์ ห้า ก็ถูกลงแล้ว ไปครับ ฝากไว้ด้วยครับ เซตนี้หรือว่าเมนบอร์ดตัวนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom เจ้าของเดียวกับ Comics ลาไปก่อน สวัสดีครับ